สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์บันทึกหน้าสี่มานำเสนอครับ การประชุมรัฐสภาครั้งที่สองสมัยสามัญประจำปีครั้งที่หนึ่งเมื่อวันพุธที่สิบเก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีตามมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย สองพันห้าร้อยหกสิบ เรียกว่าไม่เกินคาด เพราะหลังสุทินคลังแสง สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ได้ทำหน้าที่ตามที่สัญญาไว้กับ แปด พรรคร่วมรัฐบาล เสนอชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์ สสบัญชีรายชื่อ และหัวหน้าพรรคก้าวไกล โดยมีผู้รับรอง สองร้อยเก้าสิบเก้า คน เข้าสู่โซนแห่งการถกเถียงระหว่างกัน ในปัญหาว่าเป็นญัตติหรือไม่อย่างไร และสามารถส่งชื่อซ้ำได้หรือไม่ เรียกว่าทั้งสภาล่างและสภาสูงต่างไม่ยอมกันทีเดียว และยิ่งทำให้เรื่องลากยาวเข้าไปอีกเมื่อวันโมฮัมหมัดนอมัทา ประธานสภาผู้แทนราษฎรในฐานะประธานรัฐสภา ทิ้งทุ่นโดยอาศัยข้อบังคับการประชุมข้อ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ขอให้ที่ประชุมวินิจฉัยตีความข้อบังคับข้อ สี่สิบเอ็ด ว่าการเสนอชื่อพิธานั้นต้องห้ามหรือไม่ ก่อนไปทำหน้าที่รับรองแขก โดยทิ้งให้พรเพชรวิชิตชลชัย ประธานวุฒิสภา ในฐานะรองประธานรัฐสภาที่ต้องมารับหน้าเสือถึงกับมึนงงกับการประท้วงและการฟาดปากของสมาชิกผู้ทรงเกียรติ จนทำให้พรเพชรถึงกับกล่าวด้วยน้ำเสียงโมโหว่า จะถกเถียงกันอีกกี่ครั้ง เพิ่งเข้ามาทำหน้าที่ แต่ถ้าเอาจริงๆ จากประวัติในการทำหน้าที่ของพรเพชรตั้งแต่ยุคประธานรัฐสภาชื่อชวนหลีกภัยแล้ว ก็ต้องบอกว่าไม่เกินคาด เพราะด้วยความนุ่มนิ่มรวมทั้งไม่มีลูกล่อลูกชนที่จะขับเคี่ยวกับท่านผู้ทรงเกียรติได้ เมื่อมาเจอทุ่นระเบิดที่อาจารย์วันนอทิ้งไว้ก็เลยรับไปเต็มๆ ที่สำคัญก่อนเที่ยงยังมาเกิดเหตุฟ้าผ่าที่ไม่ใช่เกิดจากพายุตาลิม แต่เกิดจากมติของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่มีมติเอกฉันท์ให้รับคำร้องที่กกตยื่นให้ตีความคุณสมบัติพิธาจากการถือครองหุ้น ไอ ที วี ที่สำคัญยังมีมติ เจ็ดต่อสอง ให้พิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่เข้าไปอีก ก็ยิ่งทำให้เกมในสภาดูเหมือนบรรยากาศจะเพิ่มความร้อนแรงเข้าไปด้วย แล้วที่ดูเหมือนมีบทบาทอย่างสูงในการประชุมรัฐสภาคราวนี้นั้น คงหนีไม่พ้นวิโรจน์ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อและตัวเต็งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย หากพรรคก้าวไกลยังเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลอยู่ เพราะสวมบทบาทเป็นองครักษ์ปะฉะดะ คอยฟาดปากกับทั้งตัวแทนสิบพรรค รวมถึงสภาสูงที่บังอาจแตะต้องแดดดี้ทิมและก้าวไกล รวมถึงเรื่องมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง แบบไม่มียั้งกันเลย และที่ขำไม่ออกบอกไม่ถูกคือบรรดาสมาชิกพรรคส้มที่ปากพร่ำบอกว่าไม่มีลัทธิบูชาบุคคลเลยมีแต่ประชาชนเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กเอ่ย แล้วทำไมไม่แถลงยกให้เพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลเสียทีเล่าหรือกลัวว่าเพื่อไทยจะแอบแทงข้างหลังให้ไปเป็นพรรคฝ่ายค้านหรืออย่างไรที่สำคัญจะสังเกตว่าในการประชุมครั้งนี้บรรดาสมาชิกก้าวไกลปากจะพร่ำแต่เรื่องยึดรัฐธรรมนูญกันอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการบอกว่าเป็นกฎหมายสูงสุดเอ่ยข้อบังคับใหญ่กว่าไม่ได้เอ่ยแต่ในอีกซีกโลกหนึ่งโดยเฉพาะบรรดา ไอ โอ ของพรรคส้มต่างระดมพลเฮโลดาศาสตร์เสียเทเสียมติศาลรัฐธรรมนูญจนดันขึ้นไปติดเทรนด์ทวิตเตอร์โดยใช้เวลาไม่ถึง ศูนย์จุดสามศูนย์ ชั่วโมงหลังศาลมีมติเรื่องดังกล่าว แล้วที่ตลกเข้าไปอีกคือการสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ของพิธานั้นเมื่อเอามาเทียบกับครั้งที่ศาลรัฐธรรมนูญสั่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้หยุดปฏิบัติหน้าที่จากการดำรงตำแหน่งแปดปีเมื่อช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต้องเรียกว่าต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยทีเดียวเพราะหลังมีคำสั่งพลเอกประยุทธ์ก็ไม่มีท่าทีอิดออดหรือมาออดอ้อนอันใดโดยปฏิบัติตามคำสั่งทันที แต่กับพิธาที่เมื่อรู้ข่าวก็แวบหายออกไปจากห้องประชุมก่อนจะกลับเข้ามาในเวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบสามนาที ระหว่างรัฐสภากำลังอภิปรายเรื่องเสนอชื่อซ้ำว่าทำได้หรือไม่และเป็นญัตติหรือไม่ พิธาก็ลุกขึ้นกล่าวอย่างหล่อว่า คิดว่าประเทศไทยเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมอีกแล้วตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมถ้าประชาชนชนะมาได้ครึ่งทางเหลืออีกครึ่งทางถึงแม้ผมจะไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ขอให้พี่น้องสมาชิกช่วยกันดูแลประชาชนต่อไปแล้วต่อมาก็ไปโพสต์ในท่วงทำนองเดียวกันบน เฟซบุ๊ก อีกครั้งหนึ่ง แหมทำเหมือนจะลาโรงเก็บฉากอย่างไรอย่างนั้นทั้งที่มติศาลรัฐธรรมนูญแค่แขวนเท่านั้นหรือว่ารู้อยู่แก่ใจดังคำที่ว่ากัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมกันแน่จ๊ะ ศิลปชัยเดลี่เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวันสวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพและเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ